ซีรีส์วายกำลังมาแรงมากนะครับ นั่นคือเรื่อง โฟร์ Minutes นะครับที่นำแสดงโดยนะครับหนุ่มเจเจพิพัฒน์นะครับที่บอกว่าเป็นน้องใหม่ของค่ายแต่มากประสบการณ์นะครับ ประกบคู่ครับกับหนุ่มหล่อนะครับอย่างไบเบิลนะคุณผู้ชม ใครที่ได้ดูนะบอกเลยว่าเคมีทั้งคู่ลงตัวเป็นอย่างมากนะครับในบทบาทของหมอไทม์แล้วก็กับเกรซนะ ซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับยังมีการเปิดให้แฟนคลับนะครับได้จับจองบัตรดูซีรีส์ในโรงภาพยนตร์พร้อมกันนะครับกับเหล่านักแสดงทุกคนใน อี พี แปด ซึ่งเป็นตอนอวสานนะครับ บอกเลยว่าเปิดปุ๊บนะ การเปิดจองบัตรในครั้งนี้นะครับ บัตรโซเอาหมดเกลี้ยงคุณผู้ชม แต่ทางค่ายนะครับก็ได้แอบ spoil มาว่าใครที่กดไม่ทันไม่ต้องเสียใจ
อืม
รอเจอกันที่งานต่อๆไป งานนี้แฟนคลับก็ยิ่งแบบว่าเฮ้ยมีลุ้นหรือจะมีงานอะไรหรือเปล่านะครับ แล้วก็ล่าสุดอีกล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ มาแบบเซอร์ไพรส์มาก เพราะมีการประกาศจัดงานนะครับ โฟร์ Minutes นะครับ Fancon to Behind the Time นะครับ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับณ Royal Paragon Hall คุณผู้ชม บอกเลยว่าแฟนคลับก็กรี๊ดกันหนักมาก เชื่อว่าตอนนี้พอรู้ปุ๊บว่าเป็นที่วันที่เท่าไหร่นะ แฟนคลับตอนนี้ก็ยื่นแบบว่าเก็บเงินแล้ว
อืม
หยอดกระปุกกันให้พร้อมคุณผู้ชม เพราะว่าเตรียมรอดูนะครับว่าผังที่นั่งจะเป็นยังไงราคาบัตรจะเป็นยังไงนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมพรุ่งนี้นะครับรู้กันนะครับ พร้อมกันนะครับ อย่างที่บอกไปว่าใครที่หลงรักแก๊งๆของน้องทั้งสี่ ทั้งแบบว่านักแสดงนะครับ ทั้งเจดไบเบิลนะครับ เจเจ จ๊อบนะครับบาสนะครับมีโอ แล้วก็เจษนะครับ ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปดูกันได้กับซีรีส์เรื่องนี้นะ ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา ห้าทุ่มสิบห้า นะครับ เพราะตอนนี้ก็ อี พี ที่ ห้า นะ อีก สาม อี พี เท่านั้นนะครับ
อืม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้คุณผู้ชม วันนี้นะครับ เวลา สองทุ่มนะครับ ห้ามพลาด เพราะหนุ่มๆนะครับทาง Be On Cloud นะครับ ได้มาแบบว่ารวมตัวกัน live แบบพิเศษเฉพาะกิจที่มีชื่อว่าคราวนี้มี live คุณผู้ชม เพื่อชวนทุกคนมาร่วมบริจาคช่วยเหลือ พี่น้องทางภาคเหนือที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นำทีมโดยนะครับอโปเจนนะครับไบเบิลจ๊อบบาสนะครับ พงคอปเตอร์ แล้วก็อัสคุณผู้ชม รับชมพร้อมกันนะครับ ทาง YouTube นะครับ Be On Cloud นะครับ ทางนี้นะครับก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะ เรียกว่านอกจากจะมีโปรเจกต์ปังๆ แล้วยังมีแบบว่าร่วมทำบุญด้วยนะคุณผู้ชมนะแฟนคลับนะครับ
อืม
รอกันได้นะครับ คืนนี้นะครับสองทุ่มแล้วอย่าลืมนะครับ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ มาดูพร้อมกันว่าจะมีราคาบัตรเท่าไหร่ แล้วก็จะมีแบบว่าราคาไหนกันบ้างนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี เงินพร้อมทำบุญให้พร้อมนะคุณผู้ชม แล้วก็จะได้ไปดูพร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าซีรีส์นี้บอกเลยว่าน่าดูนะกับ
Okay.
โฟร์ Minutes เนี่ยคือแบบว่า on air ปุ๊บก็คือกระแสปังมากนะ ก็คือแฟนคลับบอกว่าคุ้มค่าการรอคอย
อืม
อย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับ เพราะว่าใกล้จะจบกันแล้วครับ